เคยคิดนะว่าแบบ อุ๊ย ผอมไม่ได้ก็ช่างมันเถอะเนาะ ก็อ้วนไปอย่างงี้แหละ ก็กิน กิน กินแบบไร้สติมาก
เออ หลายคนคิดงี้นะ
อืม
หลาย
ใช่
อ้าวทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะฮะตอนนั้นน่ะ
คนคิดงี้
มันน่าจะเกิดจากความสิ้นหวัง <chuckles> เฮ้ย ฉันคงไม่น่าจะลดได้แล้วแหละมั้ง อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อถ้ารู้ถ้ารู้สึกว่าสิ้นหวังแสดงว่าก็เคยมีความแบบตั้งความหวังมาแล้วบ้าง
ก็เคยมี เพราะว่ามันอ้วนแล้วก็ผอม หมายถึงว่าพอเราอ้วน
อืม
อ้วนไปถึงจุดที่แบบว่าเราเริ่มรู้สึกว่าน่าเกลียดแล้ว เราก็พยายามลด ๆ ๆ พอลดมาถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่า
อืม
เฮ้ย ผอมแล้วนี่หว่า แล้วก็กลับไปกินอีก อย่างเงี้ย มัน เราไม่ได้ทำให้มันเป็นนิสัยไงคะ
อืม
เราทำแค่ว่าฉันอยากผอมแค่เนี้ย พอฉันผอมแค่เนี้ย ฉันก็กิ กลับมากินเหมือนเดิม เหมือนเราแค่ตั้งเป้าไง
อ๋อ
เราไม่ได้ทำให้มันเป็นกิจวัตร เมื่อก่อนนี้นะ
อืม
เราไม่ได้ทำให้มันเป็นกิจวัตรว่า เหมือนเรากินข้าว เราต้องออกกำลังกาย เราแค่ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากลด ห้า โล ใช่เปล่า พอเราลดห้าโลเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
เราก็ เป้าหมายเราสำเร็จแล้ว เราก็ไม่ได้ต่อไปไง เราไม่ได้ทำต่อ
อืมอืมอืม
มันก็ผอมแล้วก็อ้วน แล้วก็ผอมแล้วก็อ้วน ชีวิตมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ซ้ำไปซ้ำมา
อืม พอทำได้แล้วก็ไม่มีไม่มีเป้าหมายละก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ไม่มีเป้าหมาย
อืม
ไม่มีคนกระตุ้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม อยากให้คุณส้มฝากอะไรนะครับเกี่ยวกับ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ใครที่กำลังแบบ คิดจะออกกำลังกายแต่ว่าก็กล้าๆกลัวๆยังไม่ได้ลงมือทำสักทีอยากให้แบบว่า ให้กำลังใจหน่อยว่า ทำยังไงบ้างว่ามันเป็นไปได้นะอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวจะให้พี่ส้มโซโล่แล้วนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็ฝากถึงนะคะ ทุกคนที่กำลังลดความอ้วนนะคะ เอ่อ เราเริ่มเลยค่ะ เราไม่ต้องคิดเนาะ เริ่มที่ตัวเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียด เราเดินทางสายกลางดีกว่า อยากกินอะไรก็กิน แต่ว่าขอให้กินของที่มีประโยชน์ อยากออกกำลังกายก็ออกค่ะ วันนี้ขี้เกียจก็สักครึ่งชั่วโมงเนาะ ถ้าวันไหนคึกๆก็สักหนึ่งชั่วโมง ออกไปเถอะ เริ่มเลยค่ะ